และหลังจากนั้นได้ย้ายไปเป็นนายสถานทางเข้าโรงเรียนเทศบาล2 ขา108รบกวนช่วยจัดรถด้วยนะครับตอนนี้ดูแลสุขภาพของท่านอยู่นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ ก็มีท่านอินทิรากอบกิจวัฒนานะครับรับผิดชอบ มีปัญหานะครับแจ้งเบอร์โทรได้087 131 0108นะครับ เบอร์โทรนะครับรถกู้ภัยรถกุมารขุนนะครับ087 131 0108นะครับหรือจะแจ้งโดยตรงได้ที่รถได้เลยนะครับ
108
ตอนนี้เหลือเวลาอีก4 นาทีนะครับรถจะล้อหมุนแล้ว นะ เที่ยง30 นาทีนะครับรถขบวนแห่ อัญเชิญอธิธาต พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลจะเริ่มเคลื่อนขบวนแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวพุทธศาสนาสนิกชนนะครับ ประชาชนอำเภอขลุงทุกท่านเมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญเข้าขบวน อันเป็นมงคลอันศักดิ์สิทธิ์นะครับเรียนเชิญนะครับ หรือว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์นะฮะซึ่งมีคุณูปการต่อชาวอำเภอขลุงตั้งแต่ในอดีตนะฮะได้สร้างวัดดำรงธรรมารามได้สร้างวัดกงศรีวิไล นะครับแล้วก็อีกหลายๆวัดนะครับแล้วท่านก็มีคุณูปการต่อคนทุกภาคส่วน ทั้งในด้านของนักเรียนนักศึกษา รามวัดกงศรีไร่แล้วก็ได้เทศนาสอนสมาธิ ทำให้พี่น้องชาวอำเภอขลุงได้ มี สิ่งที่เป็นคำสอนทำความสงบใจให้มีสมาธินะครับแล้วก็ผู้รู้การสร้างวัดวาอารามสร้างอุโบสถนะครับเป็นอย่างดีวันนี้ก็ในฐานะที่ท่านได้ละสังขารและก็เราได้ทำการฌาปนกิจแล้วก็มีอัฐิธาตุที่เอามาจากวัดศรีรัตนธรรมารามนะฮะโดยพระอาจารย์สมพรนะครับซึ่งเป็นเจ้าว่าได้มอบอัฐิธาตุ
ครับ
มาประดิษฐานไว้ที่วัดดำรงธรรมารามของเรานะฮะเพื่อให้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้มีอัฐิธาตุของพระอริยสงฆ์ที่เป็นจริงวันนี้นะฮะเราเคลื่อนขบวนมาเพื่อเป็นการแห่อัญเชิญนะครับ การยูทูบนะฮะก็เป็นความดีของพระอาจารย์หลวงพ่อให้ ทุกท่านได้รับทราบ
สาธุ ขณะนี้ขบวนแห่อัฐิ ของหลวงพ่อวิริยังค์ สิริธโล กำลังจะแห่รอบตลาดเมืองขลุงของเรา เวลาอัฐิผ่านขอให้ท่านพนมมือ สาธุสาธุ ทุกอย่างเป็นบุญและกุศลทั้งนั้นนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ เพราะหลวงพ่อวิริยังเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านเป็นวัดป่าฉันมื้อเดียว เวลาพระคุณทองไหลมาเทมา เราเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ทีมก้าวงานก็กำลังบันทึกภาพ และได้ตั้งโรงทานเลี้ยงที่วัดใหม่ดำรงธรรม เดี๋ยวถ่ายให้ ทำให้สวยๆนะลูก โอ้ทีมก้าวกุมารก็บันทึกภาพประวัติศาสตร์นะครับ ภาพประวัติศาสตร์ ส่วนท่านที่ไปทำบุญถือดอกบัว ก็จะได้รูป ของท่านพระอาจารย์วิริยัง นำมาไว้บูชาที่บ้านครับ วันนี้เราก็ได้มีความสำคัญ
สี่แล้วเล่นสี่
ในการเดินทางแห่อัฐิธาตุ ของ หลวงพ่อวิริยังค์ สิริธโล เจ้าอาวาสองค์ที่หนึ่งของวัดดำรงธรรมาราม เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับ
เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวกลางทางก็จะมี บ้านของประชาชนบริการน้ำดื่ม ให้กับผู้ที่ร่วมเดินทาง
ยังไม่ได้เปิด
ทุกอย่างเป็นบุญและกุศล
ครับขณะนี้โรงเรียนนะครับแจกของพระอาทิตย์หลวงพ่อวิริยังสิริโล
ที่เราได้กระทำโธาตุ
ครับ ท่านเจ้าคุณสมเด็จครับ วัดม่วง
ของหลวงพ่อวิริยัง
วัดช่างม่วง
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วัดช่างมงคลนะครับหลวงพ่อวิริยังสิริธโรนะครับ
มาประดิษฐานที่วัด
ขณะนี้เราเริ่มตั้งขบวนนะครับ ออกจาก
ว่า
โรงเรียนเทศบาล2
ครับ
ขลุง2แล้วนะครับ
ครับเยี่ยมครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ครับ <laughs> ดีครับเยี่ยมแล้ว เออ
จากตรงนี้นะ อ๋อจากไปรษณีย์แล้วจะเลี้ยวขวา แล้วก็ออกช่องหน้าตลาด
ไป
อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละครับที่จะกอบโกยกันออกไป
ใจเย็นใจเย็น
มากน้อยเท่าไหร่ อยู่ที่ตัวของเรา
อรุณ รอบๆขบวนนะครับวันนี้เป็นขบวนแห่อัญเชิญ อัฐิธาตุของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิริธโร ซึ่งเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นรูปหนึ่ง ผู้ มีคุณูปการเหลือขนานับนะโดยเฉพาะมีความผูกพัน กับอำเภอขลุงเพราะนั้นวันนี้ที่อัญเชิญมาเพราะว่ามีความผูกพันถือว่าเป็นบูรพาจารย์ผู้มีคุณ มีความผูกพันกับชาวอำเภอขลุง ตำบลหนองบัววัดไทรงามนะฮะวัดคงศรีไร่นะวัดสถาพรหนองทิมนะฮะและอีกหลายๆวัดที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้สร้างไว้นะฮะวัดดำรงธรรมารามเนี่ยท่านได้สร้าง อุโบสถนะฮะ ท่านได้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ที่วัดดำรงธรรมาราม เพราะนั้นก็ถามพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยถามพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังเนี่ยหลายคนก็ทราบแต่ว่าเป็นที่เก่าแก่จริงๆนะฮะเราในฐานะว่าเป็น30นะฮะเป็นรุ่นต่อ
และก็ในสถานการณ์วันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เรียนเชิญในช่วงเวลานี้
ครับเดี๋ยวก่อนครับ
เชิญรถ
รอ
วิ่งเดินเรียบร้อย
รอ รอแป๊บนะครับรอแป๊บ รอทีมงานแป๊บนะครับ รอครับโอเคครับ
ท่านที่มาร่วมงานนะครับในส่วนของรถก็จะมีจุดบริการนะครับบริเวณเจ้าหน้าที่ รถที่ สำหรับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็มีจุดจอดรถบริเวณด้านข้างนะเราจะเห็นว่าบริเวณด้านหน้าเนี่ยได้มีการแบ่งพื้นที่เอาไว้นะครับท่านที่ขับรถตามมาก็เชิญนะครับบริเวณด้าน ในนะครับ รถของเจ้าหน้าที่มีพื้นที่ที่จะจอดรถอยู่ก็ บริเวณด้านในแล้วนะครับ